โอ้โห บี ที เอส เจ้าของสัมปทานน้องนมเย็นนั่งลูบปาก วันที่สามมกราคมหกเจ็ดก็คือวันพุธสัปดาห์หน้าจะได้เก็บเงินแล้วปรากฏว่าเมื่อวาน
ช็อกเลยมาเจอแบบนี้ช็อกสิ
ช็อกเลย สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า รถไฟฟ้าสายสีชมพูที่เรียกกันว่าน้องนมเย็นเนี่ย
ค่ะ
น้องนมเย็นเนี่ยขณะนี้ก็ทดลองวิ่งขณะนี้ก็ให้นั่งฟรี
ใช่เป็นช่วงทดลอง
แต่ วันที่สามวันที่สามมกรา
เขาจะเริ่มละ
สามมกราก็คือ วันพุธสัปดาห์หน้า
เปิดปีใหม่มาไง
วันพุธสัปดาห์หน้าสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเริ่มเก็บเงินละ
ใช่จะเริ่มละ
จะเริ่มเก็บเงินละ จะเริ่มเก็บเงินละ ปรากฏว่าปรากฏว่าในทางธุรกิจบรรลุเป้า ย้อนกลับไปเมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบสอง ธันวาศุกร์ที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
มันเกิดปรากฏการณ์นิวไฮหมายความว่า
ค่ะ คนใช้เยอะ
สถิติ ผู้ใช้บริการน้องนมเย็นพุ่งทะลุ
อืม
พุ่งทะลุทำลายสถิติ
ใช่
เฉพาะวันนั้นวันเดียวเฉพาะวันนั้นวันเดียวนะปรากฏว่ามีผู้ใช้บริการน้องนมเย็นรวมทั้งสิ้น
หนึ่งแสนคน ค่ะ หนึ่งแสนคนครั้งเป็นครั้งแรกหนึ่งแสนคนอืม
หนึ่งแสนกับ เจ็ดพัน คน
ใช่ค่ะหนึ่งแสนเจ็ดพันคน
หนึ่งแสนกับ เจ็ดพัน คน หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด แสนคน
เอาเศษมาอีกสองร้อยสามคนก็ได้เอาถ้วนๆเลยอืม
โอเค
นิวไฮจริงๆใช่
อ่ะทะลุหนึ่งแสนนิวไฮ บรรลุเป้าในทางธุรกิจโอ้โห บี ที เอส เจ้าของสัมปทานน้องนมเย็นนั่งลูบปาก วันที่สามมกราคมหกเจ็ดก็คือวันพุธสัปดาห์หน้าจะได้เก็บเงินแล้วปรากฏว่าเมื่อวาน
ช็อกเลยมาเจอแบบนี้ช็อกสิ
ช็อกเลย เราจะต่อสายไปที่
คุณสุรพงษ์เราหะอัญญาผู้อำนวยการใหญ่บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ บี ที เอส ซี ค่ะ
ขณะนี้ขณะนี้สังคมถามหาความปลอดภัยสายสีชมพู
ค่ะ นั่นแหละคือสิ่งสำคัญ
ดังนั้น ดังนั้นเราจะสนทนากับผู้บริหารระดับสูงของ บี ที เอส เจ้าของสัมปทาน
ใช่ค่ะสายนมเย็นนี่แหละค่ะสายสีชมพูสายสีเหลืองด้วยนะคะ
สักครู่เดียว
ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันที่คุณสุรพงษ์เราหะอัญญานะคะกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ
สักครู่เดียว
บี ที เอส ซี นะคะ
ไม่ใช่สุรพงษ์ปิยโชตินะ
คนละคนค่ะชื่อจะเหมือนกันนะคะ รัฐมนตรีสุรพงษ์ปิยโชตินั้นเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคมคุณสุรพงษ์เราหะอัญญาอยู่ บี ที เอส ซี
กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของบี
ใช่
ที เอส
อ่ะพร้อมแล้วสวัสดีค่ะคุณสุรพงษ์คะ
สวัสดีครับคุณสุรพงษ์ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์และสวัสดีครับผู้ชมครับ
วันนี้ถามแค่สามคำถามก็พอคำถามที่หนึ่งคำถามที่หนึ่งเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ อืม
รางจ่ายไฟร่วงลงมาได้อย่างไรครับ
ค่ะลากไปถึงห้าเมตรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคะเชิญค่ะ
เอาตอบตอบ
ห้ากิโล
เออห้ากิโล
ตอบตอบทีละคำถามนะครับ
<laughs> ใช่ ค่ะ
อ่ะคำถามแรกคำถามแรกอ่ะ
อ่าผมเมื่อกี้คุณดนัยก็อธิบายตัวรถโมโนเรลผมเชื่อว่าประชาชนก็พอเห็นภาพนะครับ
ครับครับ
ทีนี้ไปเรียกรางรางตอนแรกคนเข้าใจว่ารางรางรางที่รถวิ่งเนี่ยหล่นลงมาไม่ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
จริงๆตัวนั้นมันคือเป็นเป็นสายอลูมิเนียมก็แล้วกัน
อ๋อเป็นอลูมิเนียมใช่ไหมฮะ
สายอลูมิเนียม
ห้อยลงมานะครับ
ครับครับ
คือลักษณะของการติดตั้งเนี่ยเขาจะเป็นคลิปล็อกไว้ด้านข้างของตัวฐานวิ่งนะฮะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยในกรณีที่อย่างที่เหตุที่เกิดเนี่ยนะครับ
ครับ
คือถ้ารถไปเกี่ยวเขาก็ต้องเอาเอารถให้อยู่ก่อนถูกไหมฮะ
ครับ
คือยอมให้สายได้หลุดได้เพราะมันเป็นสายอลูมิเนียมน้ำหนักไม่มากเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้าหลุดมันก็ห้อยจริงๆมันจะมันจะค้างอยู่บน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 หัวเสานะครับ
ครับ
อ่าทีนี้เหตุเกิดก็คือเมื่อเมื่อวานเนี่ยนะครับตอนเช้ามืดนะครับประมาณตีสี่กว่านะครับ คือปกติรถไฟฟ้าทุกสายนะครับก่อนให้บริการเนี่ยเขาจะมีขบวนรถตรวจการออกวิ่งก่อนนะครับเพื่อตรวจสภาพราง
ครับ ครับ
นะครับเพื่อความปลอดภัยอันนี้ก็เป็นมาตรฐานนะครับก็ขบวนที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือเป็นขบวนตรวจรางนะครับก็มีเจ้าหน้าที่อยู่บนรถด้วยนะครับแต่ไม่มีผู้โดยสารนะครับ
ครับ
ต้องวิ่งมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับ มันก็ตัวเมื่อกี้ข้างๆไอ้พวกล้อที่อยู่ด้านข้างทั้งหลายซึ่งมันจะมีตัวรับไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันไปเกี่ยวกับสายไฟที่ที่จ่ายไฟนะครับ
อ๋อ ไปเกี่ยวอีกทีหนึ่ง
ไปเกี่ยวปุ๊บพอไปเกี่ยวปุ๊บมันก็ลังเพราะมันเป็นคลิปล็อกกันก็จะหลุดยาวมาเลยนะครับอันนี้เพื่อความปลอดภัยไม่ให้ไม่ให้ขบวนรถเนี่ยมีปัญหานะครับดีไซน์เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เหตุเราก็สันนิษฐานว่า มันมีการทำงานตอนกลางคืนนะฮะซึ่งตอนกลางคืนเนี่ยเราจะตัดไฟนะครับตัดไฟเพราะนั้นไอ้รางจ่ายไฟนั้นจะไม่มีไฟนะครับเวลาคนมาทำงานถ้าไปโดนไปอะไรก็จะไม่รู้นะฮะ
ครับ
ตรงบริเวณนั้นมีการทำพวกคืนผิวจราจรอะไรพวกนั้นนะครับ
ครับ
ก็เข้าใจว่าไอ้ตัวมันมีชีตพายอยู่ ชีตพายเนี่ยลึกประมาณเจ็ดเมตรนะครับแล้วมีการดึงชีตพายขึ้นนะครับ
ครับ
ก็เข้าใจว่าคงไปโดนไอ้ตัวรางไอ้ไอ้สายจ่ายไฟเนี่ยนะครับ
ครับ
อืม
แล้วมันมันเคลื่อนออกจากตำแหน่งโดยที่ไม่มีใครรู้นะฮะ
อ๋อเคลื่อนออกจาก
ครับ
คือถ้าเป็นผมต้องเรียนอย่างนี้นะฮะถ้ายามปกติที่เราให้บริการเนี่ยรถยางสายสีเหลืองที่เปิดไปแล้วเนี่ยนะครับการมาทำงานในบริเวณใกล้เคียงรถไฟฟ้าเนี่ยรฟมเขามีเขามีข้อบังคับนะครับว่าว่า
ตำแหน่ง
ครับ
ว่า มันมันมีมาตรการอะไรต่ออะไรทั้งหลายแต่เนื่องจากเนี้มันอยู่ในระหว่างทดลองแล้วมันมีการคืนผิวจราจรนะฮะมันก็อาจจะเราเราก็ต้องเข้มงวดมากขึ้นครับในเรื่องตรงนี้นะครับ
ครับ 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 ครับทวนอีกครั้งทวนอีกครั้งคุณสุรพงศ์ความน่าจะเป็นก็คือขณะที่รถเครน ดึงหรือชักเอาชีทพายขึ้นจากดิน ซึ่งความยาวของชีทพายกลมๆก็คือเจ็ดเมตร
ครับ อ่าแล้วก็บวกบวกบวกไอ้ที่เกี่ยวที่อะไรมันก็สิบกว่าเมตรนะฮะ
จังหวะที่ดึงชีทพาย ก็สิบกว่าเมตร
อืม
จังหวะที่รถเครน ดึงเอาชีทพายขึ้นจากดินจังหวะนั้นนั่นเองความน่าจะเป็นก็คือมันไปเกี่ยวโดนเอา รางจ่ายไฟใช่ไหมฮะ
ครับที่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 เราเราวิเคราะห์อย่างนี้เพราะว่ามันมีมันมี
หลุดออกจากคลิปล็อกใช่ไหมอืม
มีอะไรนะรอยรอยรอย spark ไฟอยู่ตรงจุดนั้นพอดีนะครับเราก็เราก็คาดว่าคงจะเกิดจากสาเหตุนี้นะครับ
จุดที่จุดที่จุดที่รถเครนแล้วก็ชีตพายไปเกี่ยวเอา
อ่า
รางจ่ายไฟนั้นมันมัน
มีรอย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 ไหม้คือ
มัน
บริเวณ
รอยไฟ
จะเป็นจุด
ไหน
ครับครับ
ไหนมันมันจะเป็นจุดไหนฮะจะเป็นจุดไหนฮะ
จุดตรงก่อนก่อนจะถึงจุดที่รถจอดอยู่นิดหนึ่งนะครับ
ก่อนถึงรถจอดก่อนถึงหน้ากรมชลประทาน
ก่อนที่ อ่าตรงนั้นแหละใกล้ๆตรงที่รถจอดจอด ก็พอมันโดนปุ๊บมันโดนปุ๊บระบบ
กลมๆ
safety นะครับพอรถวิ่งมาโดนจุดนั้นปุ๊บ
โอเค
ระบบไฟมันก็ตัดหมดครับรถก็เลยหยุดอยู่ตรงนั้นครับ
โอเค โอเค โอเคผมทวนอีกครั้งนะครับจุดที่ไปเกี่ยวโดนน่าจะเป็นจุดก่อนถึงหน้ากรมชลประทานกลมๆกลมๆนะครับ
อ่าไม่ไม่ไม่ใช่ฮะตรงจุดที่รถจอดเสียอยู่มันใกล้ๆจะถึงโรงโรงพยาบาล บำราศนราดูรแล้วนะฮะ แต่ตรงไอ้หน้าชลประทานนั้นสายมันห้อยลงมาแล้วไปโดนไปโดนรถ ที่จอดอยู่นะครับ
อ๋อ คนละจุดกัน แต่จุดที่เกิดเหตุ
เดี๋ยวนะฮะ
อ่า
จริงๆ
เดี๋ยวนะฮะ
น่าจะอย่างนี้ปากซอยตรงนั้นถนนติวานนท์สามสี่แถวๆนั้นนะครับ
อ๋อติวานนท์สามสี่โน่นเลยอ่ะ
อ๋อติวานนท์สามสี่ จุดที่เครนชีตพายไปเกี่ยวโดน
อืม
รางจ่ายไฟน่าจะเป็นบริเวณหน้าปากซอยติวานนท์สามสี่ถูกไหมฮะ
ครับครับแถวๆนั้นครับ
ค่ะ
และและทำไมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันจึงห้อยและหลุดจากขั้วเป็นระยะทางยาวถึงห้ากิโลตั้งแต่ช่วงศูนย์ราชการนนทบุรีมา จนกระทั่งถึงติวานนท์สามสี่
คือสายไฟอันนี้มันเป็นเส้นเดียวกันยาวประมาณห้ากิโลนะครับท่อนนี้นะครับท่อนนี้ยาวประมาณห้ากิโล
ห้า
แล้วอย่างที่ผมเรียนเพื่อความปลอดภัยเนี่ยเขาจะออกแบบให้ตัวสายไฟเนี่ยสามารถหลุดได้มันเป็นคลิปล็อกถ้าถ้าเห็นด้านข้างจะเห็นตัวกลมๆกลมๆที่เรียงอยู่อันนั้นเป็นคลิปล็อกนะครับ
ห้า
คือพอมีแรงดึงเกินที่เขากำหนดมันก็จะหลุดนะครับอันนี้เพื่อไม่ให้ไปเกี่ยวไอ้รถที่อยู่ข้างบนให้มีปัญหานะครับ
มันจะหลุดหมดเลยใช่ไหมฮะ
ครับครับ
มันจะหลุดยาวทั้งท่อนทั้งเส้นเลยใช่ไหมฮะ
มันหลุดทั้งเส้นเลยเพราะเส้นเดียวกัน
ครับครับครับมันเป็นเส้นต่อเนื่องกันนะฮะประมาณห้ากิโลท่อนนี้นะครับแล้วแต่ท่อนบางท่อนก็ไม่ถึง
เอ๊ะเท่าที่ทราบเนี่ยรางจ่ายไฟเนี่ยเขาจะไม่ใช่เป็นเส้นเดียวยาวตลอดเป็นกิโลกิโลแต่มันจะตัดเป็นท่อนๆๆแล้วก็มาเชื่อมกันเป็นระยะมาเชื่อมต่อกันเป็นระยะระยะไม่ใช่เหรอฮะ
ถูกฮะถูกมันจะมีมันจะมีตัวยึดมันจะมีตัวยึดให้ให้ต่อกันฮะอันนี้มันมีไฟฟ้าอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นมัน
โอเค
มันต้องต่อเนื่อง
โอเค โอเคทีนี้ทีนี้ทีนี้รางจ่ายไฟเนี่ย ในแต่ละกิโลก็ประกอบด้วยหลายท่อนมันไม่ใช่เป็นท่อนเดียวเป็นเส้นเดียวยาวทั้งหนึ่งกิโลแต่ว่ามันจะประกอบด้วยหลายท่อนผมเข้าใจว่าท่อนหนึ่งก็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 ไม่กี่เมตรนะฮะแต่คำถามก็คือว่าสมมติไปเกี่ยวเอาท่อนหนึ่งทำไมมันฉุดไอ้ท่อนที่เหลือ หลุดตามยาวถึงห้ากิโลตรงนี้ผมก็ยังไม่เคลียร์เท่าไหร่ เพราะมันเป็นท่อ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 นนะฮะ
อ่าคืออย่างนี้เมื่อกี้เมื่อกี้มันสายไฟเนี่ยมันต้องมันเป็นสายไฟนะครับมันต้องเส้นเดียวกันหมดถูกไหมครับ
เออ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อเส้น
เพราะ
อ๋ออ๋อ
เดียวกันห้ากิโลเลยเหรอคะ
นั้นมัน อ่าใช่มันเป็นท่อนท่อนละสิบสองเมตรนะครับแต่ว่าเราจะยึดติดกัน
อ๋อท่อนละสิบสองเมตรอ่า
อืม
แล้วก็ยึดติดกันตลอดนะครับเพราะมันมันมีไฟฟ้าวิ่งนะฮะมันมันต้องต่อเนี่ยก็เหมือนสายไฟอะครับ
อ๋อยึดติดกัน
ห้าห้าห้า
ทีนี้พอดีตรงท่อนเนี้ยมันมันจะมีจุดสับสับรางอยู่ประมาณยาวเนี่ยห้ากิโลเพราะนั้นตรงจุดสับรางเนี่ยเราต้องทำระบบเขาเรียกอะไรสลับข้างอยู่แล้วนะครับก็จะมีรอยต่อของสายอยู่นะครับตรงนั้นก็ต้องทำเป็นพิเศษนะครับท่อนนี้ประมาณห้ากิโลครับเป็นเส้นเดียวกันตลอดที่มันยึดด้วยกันนะครับ
ครับ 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 ครับครับ ครับ ครับ ครับครับ main contractor ผู้รับเหมาหลักโครงการนี้คือ คือซิโนไทยใช่ไหมฮะ
เอ่อมี ผู้รับเหมาสองรายนะฮะงานโยธาจะเป็นซิโนไทยนะครับส่วนงานระบบไฟฟ้าเครื่องกลจะเป็นบริษัทอัลสตอมนะครับ
อ๋อโยธา
อ๋อไฟฟ้าคืออัลสตอมแต่คราวนี้
อาร์มซ่อม
คนติดตั้งระบบไฟฟ้าคืออัลสตอมเขาไม่เกี่ยวถูกไหมฮะ ปัญหามันคงเป็นเรื่องของโยธาถูกไหมฮะ
อันนี้ อันนี้อันนี้ผมว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่ทุกคนก็ไม่ทราบคือคนที่ไปดึงชีทพายเนี่ยเขาก็ไม่ทราบว่าไปโดนเพราะว่าตอนนั้นเราตัดไป
โอเคเข้าใจ ค่ะ โอเคโอเค
ครับ
ซิโนไทยเขาเขาไปเอา subcontractor เจ้าไหนมาทำเรื่องไอ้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 ข้างล่างไอ้เรื่องเครนไอ้เรื่องดึง sheet pile ครับ
อ๋ออันนี้อันนี้ทราบครับเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องสอบถามครับ
ระหว่างการ ระหว่างการดึง sheet pile ขึ้นมาไม่มีคนควบคุมงานเหรอฮะ
มีครับมีครับมีครับมีคนดูแต่ว่าคงไม่เห็นตรงนี้นะครับ
ไม่เห็นว่ามันไปโดนรางจ่ายไฟ
ครับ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 
ไม่เห็นเหรอฮะ
ซึ่งอย่างที่เรียนนะฮะถ้าถ้าถ้าการให้บริการปกติเนี่ย มันจะเข้มงวดมากนะฮะในการที่จะเข้าไปทำงานใกล้ๆกับรางรถไฟฟ้าแต่เนื่องจากช่วงนี้มันยังเป็นช่วงของการ ทดลองอยู่แล้วก็มีการเร่งคืนผิวจราจรด้านล่างนะครับ
ครับ ครับ
อืม
แสดงว่าแสดงว่าการควบคุมงานอาจจะมีปัญหาสักนิดหนึ่งอาจจะดูกันไม่ถึงใช่ไหมครับ
ก็อันนี้ก็คงจะต้องไปเข้มงวดมากขึ้นนะครับ
ครับครับโอเค ประเด็นที่สองนะครับจะเยียวยาผู้ที่ถูกกระทบอย่างไรเจ้าของรถข้างล่างอะไรประมาณนั้น
ก็เดี๋ยวเราดูแลให้ทั้งหมดนะครับก็อันนี้ก็มีประกันอยู่แล้วนะครับ
อ๋อครับครับจะจะดูแลร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ได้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 พูดคุยกับผู้เสียหายน่าจะเท่าเท่าที่ ที่มาแจ้งนะได้พูดคุยหมดแล้วนะครับ
โอเค โอเคผู้เสียหายเจ้าของรถอะไรตรงนี้อะไรเท่าที่ฟังให้สัมภาษณ์นะฮะเขาจะเรียกค่าตกใจด้วยทาง บี ที เอส จะพิจารณาจ่ายให้ได้ไหมฮะค่าตกใจ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะครับมันก็พวกนี้มันเข้าใจว่ามันก็มีมีมีมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ
อ๋อมีมาตรฐานค่าตกใจก็มีมาตรฐานใช่ไหมครับ
อืม
อ่าบริษัทประกันเขาจะมีระบบวิธีคิดอยู่แล้วนะครับ
อ๋อครับครับ
อืม
ประเด็นที่สามเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานทำให้หลายคนตั้งคำถาม หลายคนถามหามาตรฐานความปลอดภัยของสายสีชมพูให้ความมั่นใจสักนิดสิครับ
ค่ะ
ก็จริงๆเหตุที่เกิดเนี่ยนะครับผมก็ต้องเรียนว่ามันเกิดจาก จริงๆส่วนหนึ่งก็เป็นระบบความปลอดภัยนะครับที่มันที่มัน เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเรามีรถตรวจรางทุกเช้านะครับก่อนให้บริการนะครับ
ครับ
แล้วก็เนี่ยถ้ามีเหตุอย่างเงี้ยรถตรวจรางก็จะเจอก่อนนะครับก็จะไม่ไม่ไม่กระทบกับผู้โดยสารนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็จริงๆเรามีมาตรฐานความปลอดภัยก็เป็นไปตามสากลทุกอย่างนะครับ
อืมอืมครับครับ ทีนี้ทีนี้ที่ถามกันเข้ามาเยอะมันมีบางช่วงของสายทางของน้องชมพูน้องน้องนมเย็นเนี่ยนะฮะก็จะยก ข้ามจะยกข้ามวิภาวดีแล้วก็ยก ยกข้าม ดอนเมืองโทเวด้วยหรือเปล่าครับผมจำไม่ได้
ลอดหรือว่ายกข้ามคะ
รอดครับรอดครับ
ลอด
ลอดไม่ได้ยกข้าม
รอด รอดช่วงช่วงวิภาวดีนั้นรอดรอดดอนเมืองเทเวครับ
ลอดดอนเมืองโทเวไหมความสูงจากระดับของถนนวิภาวดีพอๆกับสะพานเส้นก๋วยเตี๋ยวไหมครับ
ครับ
จะ
น่าจะใกล้เคียงนะครับเป็น
น่าจะใกล้เคียงอาจจะสูงกว่าเล็กน้อยใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
อืมทีนี้มันก็มีประเด็นก็คือถ้าเกิดอุบัติเหตุระหว่างระหว่าง ระระหว่างตรงกลางสมมุติว่าขบวนวิ่งไปถึงตรงกลางจังหวะที่ยกยกข้ามวิภาวดีและเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย จะเข้าไปบริหารจัดการกับสถานการณ์อย่างไรเตรียมไว้อย่างไรบ้างครับ
เอ่อต้องเรียนว่าโมโนเรลนะฮะถ้าเห็นในรูปนะฮะมันจะมี
ของด้านข้าง
มีทางเดินที่อยู่ตรงกลางนะครับระหว่าง ทางวิ่งรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีตะแกรงเหล็กนะฮะท่อยู่ตรงกลาง
คีรับ ครับ
เพราะนั้นผู้โดยสารหรือเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถลงไปที่ตะแกรงเหล็กนะครับแล้วก็เดินจากจุดจุดเกิดเหตุนะครับ
ครับ
กลับไปที่สถานีที่ใกล้ที่สุดได้นะครับ
ครับ อ๋อครับครับครับตลอดสายทางจะมีตะแกรงเหล็กสองฝั่งใช่ไหมฮะ
ตลอด ตะแกรงเหล็กตรงกลางนะตรงกลางนะฮะ
อ๋อตรงกลาง
ระหว่างระหว่างทางวิ่งสองข้างจะมีตะแกรงเหล็กอยู่นะครับ
เนี่ย ข้าง เห็นเส้นเส้น
อันนี้ก็ออกแบบมาเพื่อให้คนสามารถลงไปเดินได้นะครับ
ครับ ครับอ๋อครับครับ
อืมถ้าเกิดเหตุก็ใช้ตรงนี้เป็นทางหนีใช่ไหมคะทางเลี่ยง
สำหรับคนที่กลัวความสูง
เดินเดินไปสถานีที่ใกล้สุดแล้วก็ลงที่สถานีนะ
โอเค
อ๋อแล้วก็เข้าสถานี
ครับ
อาจจะมีปัญหาสำหรับผู้โดยสารที่กลัวความสูงสักนิดหนึ่ง
เพราะมันเป็นตะแกรง
<laughs> โอเคไม่เป็นไรมันสูงสักนิดหนึ่งแต่อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรใช่ไหมมัน
มีข้อกังวลอะไรไหมคะจากบทเรียนครั้งนี้ค่ะ
มีข้อกังวล และเตรียมรับสถานการณ์ไว้
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับก่อนเปิดเดี๋ยวก็ต้องมีการฝึกตอนนี้จริงๆทำไปหมดแล้วนะครับมีการฝึกซ้อมกับหน่วยงาน ด้านความปลอดภัยทั้งหมดนะครับเวลาเกิดเหตุเกิดอะไรเพราะว่าเขาต้องมาเข้าใจระบบด้วยนะครับอันนี้ก็ทำทำหมดแล้วนะครับ
โอเคได้ครับได้ครับกราบขอบคุณมากครับคุณสุรพงษ์
ครับครับขอบคุณคุณดนัยคุณหมอรัตน์ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณสุรพงษ์ เลาหะอัญญานะคะกรรมการผู้อำนวยการใหญ่นะคะ บี ที เอส ซี ค่ะ
อืม
อืม
บทเรียนเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่จะเติมคำในช่องว่างก็เห็นจะเป็นรฟม.เจ้าของสัมปทานและ บี ที เอส ผู้รับสัมปทาน
พี่นายจริงๆจุดที่น่ากลัวที่สุดคือสายสีเหลืองนะช่วงบางกะปิตรงนั้นสูงประมาณยี่สิบสองเมตรอะ เพราะมันข้ามสะพานข้ามแยกบางกะปิ
สายสีเหลือง
สายสีเหลืองจะเป็นจุดที่สูงที่สุดของรถไฟฟ้า
ยกข้าม
สะพานข้ามแยกบางกะปิ ตรงนั้นมัน
ความสูงของมันประมาณยี่สิบ
ยี่สิบสองเมตรอันนั้นจะสูงที่สุดใช่สำหรับรถไฟฟ้า
ยี่สิบสองเมตร สมมุติว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุระหว่างที่มันกำลังจะข้าม
อืม
ไอ้ตรงนั้น
ค่ะ มันจะหวาดเสียวมากกว่าวิภาวดีเยอะเพราะอันนั้นยี่สิบสองเมตรสูงกว่า
จะทำอย่างไร แต่วิภาวดีมันก็หวาดเสียวแล้ว
ใช่ก็ถึงบอกว่าจุดที่สูงสุดคือสายสีเหลือง
ไม่ต้องข้ามโทเวเอาแค่ข้ามวิภาวดีความสูงสูง พอๆกับเส้นก๋วยเตี๋ยวถ้านับจากข้างล่างนะอาจจะสูงกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวอีกนิดนึงแค่อยู่ตรงเส้นก๋วยเตี๋ยวมองข้างล่างมันก็หวาดเสียวแล้ว
ค่ะ ค่ะ แต่จะบอกถ้าอยากจะเสียวต้องสายสีเหลืองช่วงแยกตรงบางกะปิอะที่มันต้องข้ามสะพานข้ามแยกบางกะปิตรงนั้นจะเป็น
แยกบางกะปิ ซึ่งสูงมาก
จุดสูงที่สุดของรถไฟฟ้าที่มีการก่อสร้างขึ้นไปคือยี่สิบสองเมตร
แล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุต้องเตรียมแผนเผชิญเหตุไว้ดีๆนะ
ก็แบบอย่างนี้เหมือนกันเขาก็จะทำมีทางให้แต่คงหวาดเสียวกันน่าดูอะแต่อย่าเกิดดีกว่าอย่าเกิดดีกว่าแต่จะบอกจุดนั้นจุดที่สูงที่สุดอืม
หวาดเสียว นะ นะแต่เหลือเชื่อ
ค่ะ
เครนยกชีทพายและไปเกี่ยวเอารางจ่ายไฟ
กระแทกออกจากล็อกอืม
หลุดจากที่ยึดกับด้านข้างของคาน
ตัวคลิป
เป็นระยะทางยาวถึงห้ากิโลหวาดเสียวจริงๆนะ
อืมเขาบอกว่ารถมันลากไปต่อด้วยนั่นแหละอืม
โอ้หวาดเสียวหวาดเสียว
อ่ะเป็นบทเรียนแล้วกันแล้วไม่ควรเกิดขึ้นแบบนี้อีก